รวมไหม มันรวมไปเลยไหม ยินดีโกงโกงแพทนี้เหรอ
Minions have spawned.
มี มีสิ่งเรียกว่าเว็บ เอ็น ดี ซี สิบสี่จุดสองหนึ่ง เพลิส โหแพทนี้เหรอครับ นี่ครับ เอ็น ดี ซี มันบอกคาทัสกับมันบอกคาทัสกับวิกเตอร์อ่ะ เก่งมาก ลองไหม เล่นเป็นไหม ให้เป็นเวทเลนล่างแทน เจอไดนาว่ะ อีฮีวิธีเจอไดนานะ skill จะเป็นเส้นโค้งแล้วก็เดิน แล้วก็เดินนั่นแล้วก็เดินแค่หักมุมโค้งมันออกมา มันจะ skill ให้โดนเห็นไหมอย่างเงี้ย easy easy เลยก็ลาคีไปก่อนต้นเกม ทำอะไรไม่ได้ มันมันเห็นมันเห็นว่าผมแบบหลบ skill มันโหดเกินมันก็เลิกปา skill แต่ผมเฮ้ยเฮียมัน อันนี้มันรู้อันนี้มันรู้มันมันปรับมันปรับ
An ally has been slain.
อย่างนี้นี่ หนักอยู่นะทีม ใครจะไปวิ่งถึงวะ แม่งแบบไปอย่างนั้น
Change your mind about me yet?
แต่หน้าตอนนี้มันเห็นผมง้าง skill มันวิ่งออกตลอด skill ไม่โดด skill ไม่ได้ ถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ย โอเคได้แล้ว
An ally has been slain. You have slain an enemy.
จริงแบบนี้ผมสามารถแบบปล่อยค้างหน้าป้อมป้อมหน้าป้อมตัวเองได้ แต่ว่ามันมันช่วยดันก็โอ๊ยดันก็ได้ เจอไดนาพยายามหลบ skill หนึ่งได้ก็พอแล้ว มันแรงที่ skill หนึ่ง อืมหลบไม่ได้ มันจะหกอ่ะ มันเลยจะเล่นงี้หกละ นั่นแหละ หมดเวลเมื่อกี้หกพอดี ผมขาดอีกสักพักหนึ่งเลย
You have been slain.
แลกกันปะ แลกแล้ว ทำอะไรไม่ได้
You have slain an enemy.
ผ มขาด นิดนึง จังหวะมันเบลเข้าป้อมแล้วผมทำได้แค่ยืนตรงนั้นน่ะ ถ้าป่ามาเคลียร์คนเตี้ยเลี้ยงเลี้ยงหน้าป้อม จริง เว้ย แล้วตอบกูน่ารักจังอ่ะ เฮ้ยมึงไปไกลสตินี่ไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งมีเก็บสวยเดินมาไม่ช่วยกูเลยกูเลย มึงจะมาตีเวฟกู
You have slain an enemy. An ally has been slain.
นี่ solo queue ข้อหาทำกูพลาดรถถัง หมด wave นี้ผมกลับบ้านผมจะได้ ลาดล็อตมาอันละหนึ่งพันสองร้อย ปึ๊บ ปัก wave ปักวอร์ดกลางแล้วนึงจะได้รู้ว่าแบบเวลามันดันเสร็จหรือเวลามันเดินมาเอ้าไอ้เหี้ยตัวไม่กลับบ้าน ตัวไหล เจอ timing เลย หยุดอยู่ต่อแล้วเจอ timing เดินมาเราเห็นหมด ได้ตอดได้โป๊กมันตอนเขาป้อมหนึ่งที เมื่อกี้ถ้าถ้าเมื่อกี้ผมเดินไปโดนมันผมว่ามันจะเข้าแต่ผม ปึ๊บหนึ่ง รอกลับอีกสอง wave น่ะมัน timing กลับบ้านผมเสียหมดแล้ว เหี้ยมีม้ามาด้วย ตัวอะไรเนี่ย ถ้ามีอีกในผมข้ามได้นะไม่มีอีกใน ช่างมันละปล่อย อยู่ในนี้เพื่อนมาอยู่ในนี้ โอ้โหไม่โดนโทษนะ เวลาเมื่อกี้ผมว่ามันเอ๋อนะที่
Enemy killing spree.
งูทีม
An ally has been slain.
เวลาแบบเวลาเดินมาดูแล้วแบบมันไม่มันไม่มีแบบตรงป่าใช่ไหมแต่ถ้าเรากดแท็บแล้วเราดูว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันยังอยู่ไหม
Enemy double kill.
ถ้ามันยังไม่ขึ้นแบบขีดๆอ่ะมันถ้าแบบเราเราเห็นว่ามันไม่ตามมันจะขึ้นขีดๆใช่ไหม เราดูได้เลยว่ามันอาจจะอยู่ในหญ้าหรือว่ามันตีอยู่นี่ ไหนไม่เห็นยิ้มเลยยิ้มไหม เดี๋ยวคุณกบสวัสดีครับ เดิน walk up กลับมานิดนึงผมจะอาไปปาหลับใส่มันแล้วก็ solo queue เนี่ย solo queue solo queue solo queue ตายด้วย
Shut down.
ชอบเล่นแพ้ ตัวไหม ไม่ดึกไม่โดนแม่งบังให้ solo queue โหรักกูผิดหวังมากป้าอยู่บน อย่างนี้น่าได้หมดนะผมวิ่งผมวิ่งเข้าซอยนี้ถ้ามันไปต่อยิบเดินมาพอดีได้อยู่
Turret plating will fall soon. Rampage.
บังให้เพื่อนหน่อยเพื่อนหยุดตีป้อมกูทีได้โปรด
Your turret has been destroyed.
รอจังหวะดีๆแล้วค่อย
You have slain an enemy.
E ไดน่าเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันสกิล E มันเหมือน A เลยแล้วก็ E โดนยากมากถ้ามุดถ้ามุดมันกด E แต่เราสกิลพุ่งมันนะครับอุ้ยดาวบูช่างมันมีในเยอะเดินกลางให้มันเหมือน wave กลางควรเป็น wave ที่เราดันตลอดนะไม่ก็แบบอย่างน้อยก็อะไรวะตรงนี้สวย
You have slain an enemy.
ถึงจังหวะเมื่อกี้ต่อมันกด barrier ก็ตาย damage ผมแรงพอดูอยู่ตัวออกมาผมผม
An enemy has been slain.
มีไข่วิทเดินเข้ามาหากูเดี๋ยวมา โดนสวย
You have slain an enemy.
สวยชิวๆครับเกมนี้
An enemy has been slain.
one shot เซิร์ฟอะไรหรอเซิร์ฟเวียดนามครับผมวันนี้มีแค่ตัวเดียวที่เป็นปัญหาคือดาเลียมันขึ้นอันนี้มาหามันขึ้นอันนี้มาทำไมแบบเหมือนแบบมันมาเกลียนผมอะที่มันขึ้นอันนั้นมา
Ally has been slain. You have slain an enemy. Shut down.
มันหลับผมแม่งตื่นปุ๊บแม่งหลับต่อเลย <laughs> หลับผมขึ้นมาพอดีโชคดีจัง
You have slain an enemy.
เกือบเกือบเกือบทั้งชิวๆไม่มีอะไรเมื่อกี้ผมแฟดขึ้นอีกจังหวะหนึ่งเพราะว่าจะได้ไม่โดน ulti ค้างนะผมรู้สึกว่า ulti จะโดนค้างถ้าผมไม่ ulti ไม่ไม่แฟดออกเมื่อกี้ยังไม่ทำไมไม่ค่อยเห็นออลูเดนเลยครับอยากรู้ว่าทำไมถึงชอบออลูเดนมากกว่าครับโอ้เอามึงนะพับจออ่านแชทเกือบตาย
Enemy has been slain.
ปึ๊บหลับ
An Has been slain.
โอ๊ย
Down.
ตายเลย แม่งยิงติดคีไอ้สัส คี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Rampage.
มันยิงคีใส่ผมเมื่อกี้นัดหนึ่ง
An enemy has been slain.
ตายซะ ผมผม เวลาจังหวะ split push หรือจังหวะอย่างอื่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวมันเล่นง่ายกว่าผมแบบชอบเป็นคนเดินแบบเดินแยกด้วยบางทีอะมันมันตีป้อมได้อะครับถ้าออก Luden มามันตีป้อมเบาอะไรเงี้ยแล้วพอผมผมชินแล้วแบบเรื่อง mana ขาดแบบชินชินแบบปกติบางคนที่แบบถ้าเปลี่ยนจาก Luden มาเป็น Lich Bane อะ mana เขาจะไม่ค่อยชินเรื่อง mana แต่ว่าผมชินแล้วไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องที่ไม่มี mana จาก Luden พี่ชื่ออะไรชื่อตี้ครับชื่อตี้
An enemy
นี่มันเดินช้าปะเนี่ยอย่างเงี้ย
You have slain an enemy.
ไม่โดนบารอนเพื่อนจังหวะนี้ไม่รู้ต้องทำอะไรต้องรอแบบรอทีมมาครับแล้วเดี๋ยวดันล่างขึ้นไปดีกว่าตรงกลางมันดันอยู่แล้วเราไม่ต้องปล่อยไปดันก็ได้ต้องให้เพื่อนมาโซนช่วยโซนแม่งยืนกันในป่าแบบตรงนี้ดีนะมีวอร์ดอยู่เห็นหมดว่ามันยืนตรงนี้ก็สี่ตัวเดินเข้าไปก็น่าจะเป็นปุ๋ยตรงกลางมันดันตรงกลางมันดันเข้าไปแล้วแล้วเราก็ควรที่จะดันล่างขึ้นไปนะพวกที่มันไปยืนตรงกลางนี่ก็ปวดหัวอยู่เราจะรู้ได้ไงเขากินปากตัวเองเหม็นไหมอืมอย่างนี้ต้องปิดปากหรือเปล่าปิดปากแล้วดมอันที่ปิดปากแล้วดมเอาไม่ค่อยช่วยวะต้องถามคนอื่นไอ้พูดให้คนอื่นฟังนะปากก็เหม็นนะเพื่อน <laughs> ยิ่งเพื่อนสนิทนี่ยิ่งเพื่อนสนิทนี่แบบรู้เลยว่าเหม็นไม่เหม็นกูจะตายถ้าโดนป้อมยิง
Your team has, has destroyed an inhibitor. Rampage.
โดน
You have been slain.
โดนเหรอโดนสตอมด้วยไฟดิ
Shut down.
โยนนิดหน่อยสีทางมันเกมเป็นงี้แหละ
Rampage.
เพื่อนไม่ยอมโดนเขาควรเลิกคบไหมโหอย่างงี้
An ally has been slain.
โดน เลิกคบเลยไม่ไหววะแค่ดมกลิ่นปากเพื่อนยังไม่กล้าดมอะไรวะ
Shut down. Ally has been slain. You have slain an enemy. You have slain An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
<laughs>
Shut down.
อ๋อไอ้เจ็บ
Thirty seconds until minions spawn.
ที่ stream อุ้ย อุ้ย
First blood.
อุ้ยทีมกูเล่นไปเล่นมาเชี่ยคังคังกูเลิกยิงคังคังกูเลิกเล่นวาโลไอ้สัตว์มันเล่นแอล
Minions have spawned.
เซตเอ็มเจคังเคขอบคุณ follow ครับ
An ally has been slain.
If it wasn't so pretty, I wouldn't care that it's all about the
ตีไม่ถึงไอ้เหี้ย
You have slain an enemy.
คิวสองคิวคุ้มคุ้ม
Double kill.
ถ้าจะเล่น sup ตัวเดียวมีตัวไหนน่าเล่นบ้างครับปกติเล่นเรียวน่าลูลูคาม่าลูลูเซล่าอืมคาม่าก็เก่งนะครับไม่แบบต้องดูดูเกมด้วยอะว่าแบบเกมไหนเราขาดแทงหรือเปล่าขาดแทงก็เล่นพวกนอรุสพวกนี้ก็ดี
An enemy has been slain.
ผมว่า sup tank นอรุสเรียวน่านี่ตัวแบกได้เลยถือว่าน่าเล่นผมจะวานมาด้วยเหรอผมนึกว่ามีแค่นั้น
You have been slain. An ally has been slain.
ผมเห็นนอนมาเดี๋ยวผมเห็นวายมาเลยเล่นต่อแต่ว่าไม่คิดว่าจะวานมาด้วยเนี่ยไอ้ต่อยเมื่อกี้นั่นก็คือเล่นแบบเล่นพวกตัวอย่างนั้นใช่ไหมเราก็จะไปเล่นพวกนอติลุสบิทแข็งต้นเกมอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะอาจจะเป็นตัวตัวเล่นมันกดเราใช่ไหมแต่พอเราสามารถเล่นได้ปุ๊บมันก็จะเป็นฝ่ายโดนเรากระทำกับเราแทน
You have slain an enemy.
ไม่ยอมกลับบ้านเกมนี้ยากอีกละนิดนึงพยายามเคลียร์ wave แล้วก็เดี๋ยวหาจังหวะเล่น solo queue นะผมพอดีดวงไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ skill สองผมไปโดน
You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy rampage. You have slain an enemy.
เก้าวิกว่า skill ผมจะมา คูลดาวน์โอ้ยใครซ่าไอ้ซ่า
Because otherwise I would be naked.
An ally has been slain.
เนี่ยชีวิตซึมเศร้า
You have slain an enemy.
ตีป้อมใกล้พังแล้วเดี๋ยว ตีป้อมไม่พัง
No one free is afraid of mischief.
Turret plating will fall soon.
ฮ่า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 มันโนเคนไปอีกสี่นาทีเนาะสี่นาทีมันเค้นไปตอนไหนประมาณสี่สิบวิก่อนสิบหกกลับมาประมาณสิบหกกว่าพยายามนับ spell อะเวลาพวกคนเค้นอันนี้สำคัญเลยเวลาเล่นโซอี้นับนับหน่อยเนี่ยก็จะ skill อะ
An ally has been slain.
เนี่ยมันตายง่าย
Enemy triple kill.
ๆเกิดอะไรขึ้นกับทีมผมวะเนี่ย
Killing spree. Shut down. Shut down.
อุ้ย ตายเลย
Killing spree.
โอ้
You have slain an enemy.
เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นเก็บเวลแล้ว ถ้าตัวเวลเท่ามันจะได้เวลเยอะแบบเวลเท่ากันหรือเวลเยอะกว่า comeback mechanic เกม อ่ะ ชี้
Shut down.
ชี้กี่โมงเออ
Double kill.
สวยจัด
An enemy has been slain. Killing spree.
ไม่นะ
Down.
skill ไม่ถึง
An ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain.
ว่ะ
Enemy double kill.
แย่ ไม่นะทีม
Ace.
เนี่ยทีม ขาดกูไปก็เหมือน ขาด กระดูกสันหลังแล้ววะ เหี้ย โอ้ยกูตายทีมจบสิ้นเลย เออเราจะไม่โยน บอกกับตัวเองเราจะไม่โยนเราจะไม่โยน รู้สึกว่าตัวเองโยนบ่อยไปแล้ว เกมนี้
An ally has been slain.
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
An enemy has been slain.
จู่ๆมันก็บวกกัน แบบจู่ๆอ่ะ
You has been slain. Shut down. You have slain an enemy. Shut down. Aced.
กลับมา ไอ้เหี้ย มึง อะ อะไรวะเนี่ย
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
บรู What is that bro?
Shut down.
Hmm. What do boys like?
An enemy has been slain. Killing spree. An ally has been slain. Shut down. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ยังนี้ยังไม่ถอยอีกเฮียยิงอยู่ยิงอยู่
You have slain an enemy.
ตัวร้อยเฮียเฮเลนยีเกอร์กู
Your team has destroyed a turret.
จังหวะจังหวะเปิดจังหวะเล่นนะ วายเล่นดีแต่ว่าแบบจังหวะ object ผมว่าเฉยๆ
An enemy has been slain.
เกมนี้น่าจะ
Every day, every season.
ผมมีผมมีแฟดด้วย อุ้ยขอบคุณ follow ครับ
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree. Your team has destroyed a turret.
ตีป้อม
Your team has destroyed a turret.
ตีคนไหมเราเล่นไม่หนึ่ง
A summoner has disconnected.
ชิวๆแยกแกนมาร์ทวะแกนมาร์ทเธอเวียดนามวะ เล่นดีเล่นดีเล่นดี